เซกินี้เพิ่มนะครับ
Undo requested.
เชื่อมปิดเดินต่อ
Undo granted.
ก็ทิ้งมือไปเล่นที่อื่นได้เลยครับ เล่นที่นี่ก็ได้
What is that?
นะครับถ้าเขารับเราก็ถอยมายืนแบบนี้เดินได้นะครับหรือเข้าจุดสามสามเลยก็ได้ได้หมดเลือกเดินได้หลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้เกมจริงเดินเชื่อมไม่ค่อยดีเออเออเดินปกติส่วนใหญ่เห็นเขาเดินที่นี่กันเนาะแต่เชื่อมก็
Byoyomi.
คือเชื่อมว่ามันจะโดนเดินเม็ดนี้เข้าไปอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
มาผิดกระดานครูครูเล่นแบบสองกระดานแล้วก็รีวิวอ่ะ
ไปไหนแล้วแล้วเขาเดินเม็ดนี้เหมือนเขาได้เดินฟรีอะครับเหมือนเราเชื่อมปุ๊บเขาก็สบายแล้วอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขาวแบบ
Ten,
ดี
nine, eight, seven, six.
ก็เดินที่นี่ดำเดินที่นี่ดีนะครับดำโอเคนะเดินขาวไม่ควรเดินที่นี่แล้วขาวทิ้งมือไปเล่นที่อื่นเลยครับจุดจุดที่ขาวน่าจะเดินก็อืมจริงๆมีจุดนี้น่าสนใจสำหรับผมนะไม่ก็เข้ามาที่เหมือนที่เกมที่เขาเขาคอมเมนต์ให้เมื่อกี้ครับ
ครูอ้วนสอนด้วย
เข้าที่นี่แล้วมันมีโจเซกิที่นี่เดินได้หรือจะปิดที่นี่ ก็ได้หรือหลากหลายเยอะแยะแต่ส่วนใหญ่จะหนีบ
Wow, that's cool.
<coughs> ส่วนใหญ่ที่เห็นคือจะเดินจะเดินหนีบหมากนะครับเม็ดอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่
We we drop some potions
เกมจริงเดินที่นี่ไม่ค่อยดีนะครับถอย
as well as go to oceans.
เดินแล้วไม่ต้องถอยอะครับ ปิดธรรมดาพอแล้วปิดธรรมดาก็ก็ขาวต้องถอยดำก็เชื่อมเราก็ได้บ้านหลังนี้ครับ
Oh,
ก็พอใจแล้วก็โอเคนะครับดีดีกว่าเกมจริงแน่นอน
น่ารัก
เอ้ยขอโทษ
แต่เกมจริงเนี่ยเหมือนถอยให้เขาเข้ามาเรื่อยๆไถเขาก็ไถมาไถมาอันนี้ทิ้งมือไม่ได้ครับยังไงก็ต้องรับมือก่อนดำยังไงต้องปิดโปรเทคก่อนปิดแล้วขาวต้องถอย
อิว
สักแห่งหนึ่งถ้าไม่ถอยที่นี่นะครับก็ก็ถอยที่ไหนสักแห่งหนึ่งถ้าไม่ถอยที่นี่นะก็จะขึ้นที่นี่เบียดเชื่อมก็จะออกมาเป็นคล้ายๆลักษณะแบบนี้ก็เล่นกันได้ทั้งสองฝ่ายเล่นกันได้นะครับแต่ดำจะดีกว่าเกมจริงดำเลือกทิ้งมือไปเข้ามุมเลยอันนี้ปกติขาวต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับต่ออีกหนึ่งครั้งโดยธรรมชาติปกติ
Interesting.
Ten.
ครั้งนะครับถ้าสมมติว่าต่อเบียดข้างล่างก็ดำก็ปิดสิครับไม่เห็นมีอะไรปิดปิดธรรมดาขาวต้องคอนเนคอยู่แล้วแล้วดำมันเงยเห็นขึ้นอย่างนี้ขาวไม่ค่อยดีขาวไม่ค่อยโอเคนะครับก็รู้สึกว่าขาวขาวไม่ค่อยดีเกมจริงเนี่ยปรากฏว่าเดินที่นี่ปุ๊บเดินรับตั้งห้องปิดตรงนี้ไม่ค่อยดีแล้วเขาก็มีตัดต้องต่อล้ำหน้าหนึ่งเก้าต้องเดินต่อล้ำหน้าเสมอหนึ่งเก้าหมากล้อมบอกให้เดินล้ำหน้าเสมอหนึ่งเก้านะครับทีนี้เกมจริงปรากฏเดินที่นี่ขาวเอ่อดำควรจะคัดเลยนะครับแรงมากคัดเลยใหญ่กว่าเดินที่นี่เออเหมือนซ้ำซ้อนน่าจะขึ้นมาสวยขาวต่อลงดำเชื่อมขาวเดินดำก็เดินให้ตัวเองรอดเนาะ
แต่มึงไม่ตัดด้วย
เชื่อมแล้วมันมีตัดเนี่ยแรงๆเนี่ยมันมีตัดอยู่ดีเนี่ยเห็นไหมพอตัดแล้วรูปร่างหมากเนี่ยมันมันไม่ค่อยดีนะครับมันอันตรายอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องต้องระวังระวังเรื่องรอยแผลรอยตัดเอ่ออย่าพยายามดูในซูมนะครับพยายามไปดูในในในตัวแชทของตัวเองนะครับคือถ้าดูในซูมผมจะสลับหน้าจอไปมามันจะมองยากแต่ถ้าเราไปดูที่ที่จอตัวเองจะดีกว่าของออมบุญกับของคุณพ่อนะทีนี้พอมาเดินเดินตรงลักษณะตรงนี้แล้วเนี่ยดำก็ปิดบ้านนะครับก็ปิดบ้านไปเรื่อยๆเกมไม่ค่อยได้สู้เท่าไหร่ดำก็เลือกปิดบ้านเอ่อสังเกตนะครับขาวเนี่ยเดินเม็ดไม่ค่อยใหญ่สมมุติว่าขาวจะเดินที่เนี่ยขาวเปลี่ยนมาเดินตรงนี้ซะยังใหญ่กว่าใช่ไหมครับถ้าดำเดินขาวเดินดำเดินขาวเดินดำเดินจับกินขาวเดิน
Nine,
ดำ
eight,
ขาวเดิน
seven, six, five.
ยังดีกว่าถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นหมากตรงนี้ลักษณะหมาก
Pass.
ยังดีกว่าเกมจริงคือใช้พลังทุ่มไปอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีขาวไม่ค่อยไม่ควรมาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลักๆที่เหลือนี่เหลือนะครับสิ่งที่จะแก้ได้คือเรียงเกมโปรครับถ้าเราเรียงเรียงเกมโปรบ่อยๆเราจะจะเห็น ว่า
Remove the dead stones.
เราเรียงเกมโปรบ่อยๆเราจะเห็นจะเห็นว่าเราอ่ะจะเดินห้าสิบเมตรแรกเนี่ยผิดเสมอส่วนใหญ่เราจะผิดเสมอผิดผิดบ่อยผิดเยอะ
You have won.
เจอ
ผิดเยอะเพราะว่าห้าสิบเมตรแล้วเนี่ยเราสังเกตเนี่ยเดินมาเพิ่งประมาณสักยี่สิบสี่เมตรข้อผิดพลาดเรามีเยอะมากตอนที่ผมหัดเล่นเนี่ยผมก็ดูเกมโปรนะครับตอนที่ผมฝีมืออยู่ประมาณสักสิบสามสิบสี่คิวผมเอาเกมโปรมาดูนะคือผมตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ผมรู้ว่าเขาเดินแบบนี้แล้วแล้วมันเขาเขาเก่งกว่าเราอ่ะผมก็เลยมาเดินแล้วผมก็เลียนแบบเขาตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยว่าโจเซเขาเรียกกันว่าโจเซกิไม่รู้ว่าโจเซกิคืออะไรไม่รู้เลยอะไรเลยแต่ก็ก็เอามาเรียงตามเขารู้สึกว่าเออเรียงตามเขาแล้วเราคงคงจะเก่งได้นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเอ่อเกมโปรนะครับที่ที่อู่เขามาให้ดูเนี่ยเราสามารถศึกษาได้ทุกอาทิตย์เราสามารถไปทวนทุกอาทิตย์ได้เลยห้าสิบเม็ดแรกดูแค่ห้าสิบเม็ดแรกพอไม่ได้ไม่ต้องดูทั้งเกมเผลอๆอาจจะดูแค่สามเอ่อห้าสิบเม็ดแรกเนี่ยผมว่ากำลังสวยงามห้าสิบเม็ดแรกจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเกมนี้มีอะไรสงสัยถามได้เชิญครับ
ไม่มี
ขออนุญาต